ประตูขึ้นนำของซิตี้ หนึ่งศูนย์ ที่ฮาลันด์ยิงเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นประตูที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับแล้วก็เป็นสถิติเร็วสุดตลอดกาลใช้เวลาไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นัดเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะแน่นอนนะครับผม
โอ้โฮ ในที่สุดก็ทำได้นะ จากนัดที่แล้วที่บอกว่ามีจับภาพตอนที่
อ่า รอรอก่อนหน้านี้ฮาลันด์นะครับทุบสถิติมาเรื่อยเลยนะครับยิงครบ ยี่สิบ ประตูเร็วสุดยิงครบ สามสิบ ประตูเร็วสุดยิงครบ สี่สิบ ประตูเร็วสุดแล้วก็ยิงครบ ห้าสิบ ประตูเร็วสุดตลอดกาลเท่ากับว่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยเป็นของเขาหมดเลย
อ๋อ คือ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่นับแล้ว
ไม่นับแล้วห้าสิบ
ห้าสิบ แล้วข้ามไปเลย
และร้อยเลย
อ๋อ
นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ฮาลันด์เองก็มาเปิดใจหลังเกมครับบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจครับการทำครบ หนึ่งร้อย ประตูเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับการทำได้เร็วขนาดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับแล้วก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับตัวเขาพูดเนี่ยบอกว่ากองหน้าของซิตี้ต้องยิงประตูให้ได้เยอะๆนั่นคือหน้าที่ของตัวเขานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาพยายามจะทำซึ่งมันก็ทำได้ไม่เร็วเลยแต่จริงๆนะครับเกมนี้เขาบอกว่า ควรจะแฮตทริกได้ยังยังไม่พอใจนะครับเพราะว่ามีโอกาสอยู่ สองสาม ครั้งนะครับก็เดี๋ยวกลับไปฝึกซ้อมเพิ่มนะครับฮาลันด์บอกถึง เก้า ประตูในเกมนี้บอกว่าการยิงกัน เก้า ประตูในเกมเดียวเนี่ยถือว่ามากเกินไปนะครับมันเป็นเกมที่บ้าคลั่งจริงๆครับ